ไปอีกแล้วผู้เจ้าขานะฮะสำหรับค่ายดังค่ายใหญ่ผู้เจ้าเอ้ยนะฮะคืนสัญญาให้กับนักร้องสาวลำซิ่งสี่คนหมู่เจ้าขานะฮะเกิดอีหยังขึ้น เออเกิดอีหยังขึ้นกับค่ายนะฮะไหทองคำหมู่เจ้าขาล่าสุดเนาะอ่าผู้บริหารค่ายไหทองคำคุณประจักษ์ชัยนะฮะเออเพิ่นก็ได้บอกว่าพร้อมคืนสัญญาให้กับนักร้องสาวลำซิ่งสี่คนนะฮะให้ไปเติบโตและรับงานอิสระและเปิดรับคนหน้าใหม่มุเจ้าขานะฮะเป็นโอกาสดีนะฮะสำหรับผู้ใดอยากจะเป็นนักร้อง อยากสิไปอยู่กับไหทองคำเด้อมุเจ้าขามีโอกาสนะฮะมีโอกาสมีชื่อเสียงมีโอกาสมีงานนะฮะอยู่กับไหทองคำมุเจ้านะฮะฝากไว้นำผู้ใดอยากไปเนาะอ่าใจรักองค์กรมีวินัยเด้อผู้ใดสิไปนะฮะศรัทธาค่ายผู้เจ้าขาอืมบ่แม่นว่ามาเพื่อเอากระแสค่ายอืมใส่เบอร์ตนเองรับงานเองนะมักได้น้ำใจบ่มีบ่คือบ่คือเพิ่นว่าผู้เจ้าขานะฮะล่าสุดผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะอ่าสี่คนสาวลำซิ่งนะฮะแฟนคลับ เอฟ ซี ก็เข้าไปให้กำลังใจนะฮะมันต้องแบบนี้สิเลิศมากค่ะว่าสันว่าโคตรแม่นเลยครับนายห่างว่าสันว่าอีกเยอะแยะมากมายผู้เจ้าขาเนาะคืนให้สัญญาเพิ่นไปโลดนะฮะเพิ่นอยู่ได้เพิ่นก็บ่สำบายใจนะฮะไม่สบายใจก็อยู่นำกันยากนะผู้เจ้าขา